เธอเธอจะมาเธอจะมาจิ้มฟันนะครับ
ครับ
จะมาจิ้มฟันครับ
ให้สวยงามใช่ไหม
ใช่
อ่า
ไม่ลองจิ้มสิ
อันนี้วิธีการทำก็คือใช้สีครับ สีอะไรก็ได้นี่ แล้วเราก็จิ้มไปนี่ปลายนิ้ว แล้วก็จิ้มไปตามฟันครับ อย่างนี้นะ อ่ะเธอทำเลยลูก อ่ะจิ้มฟันเลยครับ จิ้ม อ่ะฮะเก่งมากเลย
แปะแปะแปะ
อืม
อืมตัวนี้สวยแล้ว
อ่ะคนนี้สวยแล้วเธอบอก
สีเหลือง
มีสีเหลืองด้วย โอ้
ใครแปะสีเหลืองนะ
แม่หรือเปล่านะ
เอ้ย ไม่เอาสีเบ๊ะโตไป
ได้ครับ อาเธอร์เอาเลย อืม
อืม
อ่ะแปะฟันเลยครับ แปะฟันเลย
อันเลย แปะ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 
ครับ